สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Mask Rider Delta ใน map Rider World นั่นเอง ซึ่งวิธีการรับ Delta นะครับ ของที่คุณต้องใช้จะมีอยู่ทั้งหมดตามนี้นะครับ อย่างแรก Mystery Chip ทั้งหมด 24 อันนั่นเอง ต่อมาคือ 16 Smart Data แล้วก็ 3 Smart Card นั่นเองนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ 12 Smart Serum ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยมันสามารถหาได้จากกล่องที่เป็นกล่องของ Smart Box ได้นะครับก็ให้เรามารับ
และก็
quest กับมารีตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เมื่อเรารับ quest กับมารีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการไปตีเดลต้าซึ่งเป็นบอสเดลต้านั่นเอง จุดเสกบอสเดลต้านะครับให้ทุกคนตามผมมาได้เลย เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยให้เราทำการกด E เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องรับ quest ก่อนนะถึงจะเข้ามาในนี้ได้นะ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับเดินตามผมมาตรงนี้ได้เลยนะครับนะ โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีจุดที่เราเสกบอสอยู่นี่เองนะครับนะ ซึ่งของที่เราต้องเสกนะครับก็คือ 12 Smart Data นั่นเองนะครับนะ ถึงจะเสกตัวบอสได้นะครับ เมื่อเราเสกแล้วก็ให้เราตีจนกว่ามันจะตายนะครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ quest ผมเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ให้เราส่ง quest กับมารีตัวเดิมได้เลยนะครับนะ เมื่อเราทำ quest นี้นะครับเราก็จะได้ของมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ เมื่อทุกคนมีของครบแล้วในดันของเดลต้านะครับ จะมีจุดที่อยู่ตรงข้ามกับจุด summon นะครับ ให้เรากดคลิกเราถึงจะได้นะ เมื่อเราอยู่ในร่างของเดลต้านะครับ เมื่อเรากด B นะครับ จากมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์คันใหญ่แบบนี้นะครับนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเรียกรถหรือมอเตอร์ไซค์ดีนะครับ เพราะคันมันใหญ่เหลือเกินนะ ต่อมา skill ของ Mask Rider Delta นะครับ skill แรกคือ Buster Burst เสีย 25 Stamina นะครับ ต่อมา skill ที่ 2 ก็คือ 3821 เสีย 50 Stamina นะครับ skill ต่อมาคือ ซีเฮนไซเสีย 100 Stamina นะครับ skill ต่อไปคือ Devil Execution นะครับ เสีย 100 Stamina นั่นเองนะครับ ก็วิธีการรับ Mask Rider Delta ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่มที่เข้ากดติดตามแฟนเพจแล้วก็สกินด้วยสำหรับนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ